สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปทเนี่ยทำไมต้องร่วมมือกันด้วยล่ะคะ ต่างคนต่างดูแลพื้นที่ตัวเองไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยอิงข้อมูลจากสารานุกรมการปกครองท้องถิ่นไทยของสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
ครับ ประเด็นนี้จริงๆ มันสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะหลังพรบกำหนดแผน MCR ปี 2442 ที่ให้อปทมีภารกิจ มีอำนาจ มีหน้าที่รับผิดชอบเยอะขึ้นมาก
ค่ะ
ทีนี้พอภารกิจมันเยอะขึ้นเนี่ยบางที ทำคนเดียวอาจจะไม่ไหว ทรัพยากรไม่พอ การร่วมมือกันก็เลย กลายเป็นทางออกที่จำเป็นครับ
งั้นเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ มาทำความเข้าใจกันว่าทำไมต้องร่วมมือกัน ประโยชน์คืออะไร แล้วรูปแบบความร่วมมือในบ้านเราเนี่ยมีแบบไหนบ้างใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
งั้นเริ่มคำถามแรกเลยค่ะทำไมคะ เหตุผลหลักๆ ที่ทำให้อปทต้องหันมาร่วมมือกันคืออะไร
ครับ เหตุผลหลักๆ เลยเนี่ย อย่างแรกคือเรื่องประสิทธิภาพครับผม
ประสิทธิภาพ
ใช่ครับ คือการให้บริการบางอย่างเนี่ย มันใหญ่เกินกำลังอปทเดียว หรือปัญหามันคาบเกี่ยวกันหลายพื้นที่นะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นการจัดการขยะน้ำเสีย หรือว่ามลพิษทางอากาศ หรือแม้แต่ภัยพิบัติใหญ่ๆเนี่ย ถ้าต่างคนต่างทำมันอาจจะแก้ไม่ได้ หรือไม่คุ้มค่านะครับ ต้องใช้พลังร่วมกันถึงจะเอาอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่เหมือนบีบให้ต้องร่วมมือกัน
มีครับ มีแน่นอน เรื่องขนาดและจำนวนนี่ก็สำคัญ โดยเฉพาะอบตนะครับ หลังปี 2537 เนี่ย มีการตั้งอบตเพิ่มพรวดเดียวเลย จากหลักร้อยกลายเป็น 6,000 กว่าแห่ง
โห เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ พอเพิ่มเร็วขนาดนี้ หลายแห่งก็ขาดศักยภาพไปเลย ทั้งคน ทั้งเงิน ทั้งเครื่องมือ คือไม่พร้อมทำงานเท่าที่ควร
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องความแตกต่างด้านการพัฒนาอีก อบตในเมืองใหญ่ ๆ กับอบตในชนบทเนี่ย ศักยภาพรายได้มันต่างกันเยอะมากครับ ทำให้บริการสาธารณะมันเหลื่อมล้ำกัน
เข้าใจเลยค่ะ
สุดท้ายก็คือข้อจำกัดเรื่องงบประมาณกับบุคลากร อันนี้ก็สำคัญ ถึงแม้กฎหมายกระจายอำนาจจะให้งบเพิ่มนะ แต่ภารกิจที่โอนมามันก็เยอะมากเหมือนกัน งบก็เลยอาจจะไม่พอใช้ แล้วก็ยังขาดคนเก่งๆ คนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจริง ๆ ด้วยครับ
ฟังดูแล้วมีข้อจำกัดเยอะจริง ๆ นะคะ แล้วพออปทเขามาร่วมมือกันเนี่ย ข้อดีที่ชัดๆเลยคืออะไรคะ มันช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ยังไงบ้าง
ประโยชน์หลักๆ นะครับ มีอยู่ 4 ด้านเลย 1 คือเพิ่มขีดความสามารถ อันนี้ชัดเจน โดยเฉพาะอปทเล็กๆ พอร่วมมือกันก็จะสามารถจัดบริการที่มันซับซ้อน หรือใช้งบเยอะๆ ได้ดีขึ้น
ค่ะ
2 คือเพิ่มประสิทธิภาพ อันนี้ก็เพราะว่าเราใช้ทรัพยากรทั้งคน เงินของร่วมกัน มันก็คุ้มค่ากว่า เกิดสิ่งที่เรียกว่าการประหยัดจากขนาดหรือ economies of scale นะครับ
อ๋อ เหมือนยิ่งทำด้วยกันเยอะๆ ต้นทุนต่อหน่วยก็ถูกลงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับประมาณนั้นเลยครับ 3 คือเกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพราะส่วนใหญ่เวลาเขาร่วมมือกันเนี่ย มักจะเน้นภารกิจเฉพาะทางไปเลย คนทำงานก็จะเก่งขึ้น แก้ปัญหาได้ตรงจุดรวดเร็วขึ้น
ดีจังค่ะ
และสุดท้ายข้อ 4 คือ สร้างสำนึกรับผิดชอบร่วมกันครับ ลดการมองว่านี่เขตฉัน เขตเธอ ลดการแข่งขันกัน หันมาเข้าใจกัน แล้วก็ช่วยกันรักษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นร่วมกันได้ด้วย
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แล้วรูปแบบความร่วมมือที่กฎหมายไทยเราเปิดให้ทำได้เนี่ย มันมีลักษณะไหนบ้างคะ ต่างกันยังไงบ้าง
ครับ ถ้าให้เรียงตามระดับความเป็นทางการนะครับ เริ่มจากแบบสบายๆที่สุดก่อนคือ หุ้นส่วน partnership อันนี้ไม่เป็นทางการเลย อาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัว แบบขอยืมเครื่องมือหน่อย ขอยืมคนมาช่วยแป๊บๆ ไม่มีสัญญาอะไรผูกมัด ความแน่นอนก็จะน้อยหน่อย
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นการทำข้อตกลง agreement อันนี้ก็คือตกลงกันว่าจะทำภารกิจนี้ร่วมกันนะ เพื่อประโยชน์ร่วมกัน อันนี้ทำง่ายไม่ซับซ้อน แต่อาจจะยังไม่ได้มีผลผูกพันทางกฎหมายชัดเจนมากนัก ถ้าจะเลิกก็ไม่ยาก
แล้วถ้าอยากให้มันเป็นทางการขึ้นมาหน่อย มีผลผูกพันมากขึ้นล่ะคะ
ก็จะเป็นรูปแบบการมอบหมายหน้าที่ครับ อันนี้คืออปท1มอบอำนาจตามกฎหมายเลยนะ ให้อีกอปท1หรืออาจจะเป็นหน่วยงานรัฐอื่นก็ได้ทำหน้าที่แทน อันนี้ต้องมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนครับ ผูกพันตามกฎหมาย
ค่ะ
ส่วนรูปแบบที่ถือว่าเป็นทางการที่สุดตามกฎหมายไทยเลย คือสหการครับ
สหการ
ใช่ครับ อันนี้คือการตั้งเป็นองค์กรใหม่ขึ้นมาเลย มีสถานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เกิดจากอปทตั้งแต่2แห่งขึ้นไปมาร่วมกันทำกิจการเฉพาะกิจเลย มีคณะกรรมการบริหารร่วมกัน มีงบประมาณ มีทรัพย์สินของตัวเอง แล้วก็สามารถทำนิติกรรมหรือออกระเบียบในขอบเขตงานของตัวเองได้ด้วยครับ
โห ฟังดูสหการนี่เป็นระบบมากๆเลยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้ว รูปแบบนี้มันแพร่หลายแค่ไหนคะในบ้านเรา เราเห็นอปทตั้งสหการกันเยอะไหมคะ
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือแม้กฎหมายจะเปิดช่องให้ทำสหการได้นะ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย กลับไม่ค่อยแพร่หลายอย่างที่คิดครับ
อ้าวเหรอคะทำไมล่ะคะ
อาจจะเพราะความซับซ้อนในการบริหารจัดการร่วมกัน หรืออาจจะมีประเด็นเรื่องอำนาจ เรื่องความเป็นอิสระของแต่ละอปทที่เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ จริง ๆ มักจะเป็นรูปแบบที่ไม่เป็นทางการ หรือกึ่งๆ ทางการมากกว่า หรือบางทีก็เป็นการร่วมมือที่หน่วยงานส่วนกลาง หรือส่วนภูมิภาคเขาเข้ามาช่วยประสานงานให้ อย่างการจัดการขยะที่ภูเก็ต หรือศูนย์วัฒนธรรมที่อยุธยาอะไรแบบนี้ครับ
โห ค่ะค่ะ
คือหัวใจสำคัญมันเหมือนจะอยู่ที่ความจำเป็นเฉพาะหน้ามากกว่า พอทำคนเดียวไม่ไหวจริง ๆ ก็ต้องหาทางออกร่วมกันเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการนะครับ
พอจะเห็นภาพในไทยแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าลองมองไปนอกประเทศบ้าง มีกรณีศึกษาที่ไหนน่าสนใจไหมคะ
ถ้าให้ยกตัวอย่างที่ชัดๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ครับ ที่นั่นเขามีเทศบาลหรือที่เรียกว่าคอมมิวนเยอะมากๆเลย เกือบ 36,000 แห่ง และส่วนใหญ่ก็เล็กนิดเดียวเองครับ
โห เยอะจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการร่วมมือกันเนี่ยมันจำเป็นมากๆ รูปแบบที่เก่าแก่และก็ใช้กันเยอะมากๆของเขาคือแซงดิกัก ซึ่งก็คล้ายๆสหการบ้านเรานี่แหละครับ มีมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1890 โน่นเลย
โห นานมาก
ครับ ใช้จัดการบริการสาธารณะร่วมกัน อย่างเช่น ประปา ขยะ มีทั้งแบบที่ทำหน้าที่เดียว หรือทำหลาย ๆ หน้าที่เลย มันแสดงให้เห็นว่าการรวมกลุ่มเพื่อทำงานเนี่ยเป็นเรื่องปกติ และก็จำเป็นจริง ๆสำหรับท้องถิ่นเล็ก ๆ ครับ
สรุปวันนี้ก็คือ การที่อปทจะร่วมมือกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วนะคะ แต่เหมือนเป็นความจำเป็นเลย เพื่อจะก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ ทั้งเรื่องทรัพยากร ขนาด แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งก็มีรูปแบบให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่แบบไม่เป็นทางการช่วยเหลือกัน ไปจนถึงการตั้งองค์กรใหม่อย่างสหการ แต่ว่าในบริบทของไทยเราแบบที่เป็นทางการมาก ๆ อย่างสหการก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายนัก ส่วนใหญ่ยังเป็นแบบช่วยเหลือกัน หรือมีหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยประสาน
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อนะครับว่า แล้วเราจะส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างอปท ในรูปแบบที่มันมีโครงสร้างชัดเจน มีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนมากขึ้นในบ้านเราได้ยังไง
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ โดยที่ยังต้องรักษาหลักการการมีส่วนร่วมของประชาชน ความโปร่งใสเอาไว้ด้วย เพื่อเป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ ก็คือ การบริการสาธารณะที่มีคุณภาพ และก็ตอบสนองความต้องการของพี่น้องในท้องถิ่นอย่างแท้จริงครับ